เอายังเอายัง เอาเอาแล้วเหรอ มา อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซลล์ F Mazda เซลล์ลูกทุ่งคนเดิมนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมรถสองรุ่นด้วยกัน ซึ่งไอ้สองรุ่นเนี้ยก็คือรถรุ่นเดียวกันนั่นแหละ ก็คือเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม รุ่น S กับ SL ต้องบอกงี้ครับว่า S กับ SL เนี่ยมันคือรุ่นรองท็อปเหมือนกันครับ แต่มันต่างกันที่โฉมปีเก่ากับปีใหม่แค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่าไอ้ความที่มันเป็นโฉมเก่ากับโฉมใหม่เนี่ยมันก็มีสิ่งที่มันแตกต่างกันด้วยนะฮะทั้งในเรื่องของออปชันที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาที่ขยับขึ้นนิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลยว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้าง และคุ้มค่าต่อเงินที่เราจะเสียไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับไป จะเอ๋ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คันนี้เลยกันนะครับ ก็คือจะเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม รุ่น SL ก็คือโฉมเก่านั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เห็นได้ชัดว่ามันต่างกันกับตัวใหม่ก็คือจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังหน้าตัวเก่าเนี่ยจะเป็นทรงรังผึ้งสีดำ piano black นะครับ มาพร้อมกับเส้นสาย Signature Wing นะฮะ สีโครเมียมวิงวิงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เรานะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมไฟ Daytime Running Lamp ครับผม แล้วก็เป็นไฟออโต้ด้วย สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรุ่นรองท็อปนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวโฉมใหม่มาละกันอ่าโอ้โอ้โอ้ หัวเป้าแตก อ่ะมาต่อที่ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม รุ่น SL ก็คือรุ่นรองท็อป แต่เป็นโฉมใหม่นั่นเองนะครับผม อันดับแรกเลยสิ่งที่เขาแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็จะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเขาจะเป็นทรงรังผึ้งนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นรูปแบบ New Wave นะครับ ก็จะให้อารมณ์แบบทึบๆหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า เรามีรูระบายอากาศให้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนที่จะสะสมภายในห้องเครื่องยนต์นะครับผมอ่ะเส้นสาย Signature Wing ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจากสี โครเมียมเงาวิ้งวิ้งตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยนะครับผมก็จะให้อารมณ์ ดูทันสมัยขึ้นนะฮะอารมณ์เหมือนรถไฟฟ้านะฮะแต่ก็ยังเป็นแบบน้ำมันอยู่นะครับอ่า <laughs> ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไฟบ้างแล้วกันนะครับ ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี Projector มาพร้อมไฟ Daytime Running Lamp เหมือนเดิมนะครับ สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาให้ก็คือระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะฮะที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ในโฉมนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่จุดอื่นบ้างไปอ่ะขยับมาด้านบนบ้างแล้วกันนะครับผมอันดับต่อไปนะฮะก็จะเป็นระบบตัวนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นระบบที่อยู่ในรถรุ่นพี่เขาก็พวก ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda สาม อะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับ อ่าระบบตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัตินะฮะในรอบความเร็วต่ำนะอ่าถ้าสังเกตดีๆเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกล้องนะฮะไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนเป็นตาของรถนะฮะที่ช่วยเรามองอีกตัวหนึ่งนะครับผมมันก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยได้อ่าในกรณีที่ลูกค้าอาจจะเผลอเลอนะครับปล่อยรถไหลไปนะครับอาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วไม่ทันเบรกด้านหน้าเบรกเราไม่เบรกแต่รถเบรกให้ครับผมอ่าตัวนี้มีมาให้แล้วตัวเก่าไม่มีนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับเพื่อนๆอ่าเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับผมอ่าอีกหนึ่งจุดนะครับที่แตกต่างกันระหว่างโฉมเก่ากับโฉมใหม่นะครับก็คือบริเวณกระจกนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยตัว SL นะฮะจะไม่มีระบบ Blind Spot มาให้ระบบ Blind Spot เนี่ยก็จะมีให้เฉพาะรุ่นตัว SP เท่านั้นก็คือตัวท็อปนั่นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวรองท็อปก็มีระบบ Blind Spot เข้ามาให้แล้วนะครับ
Blind Spot ก็คือระบบที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ในกรณีที่มีรถวิ่งตามหลังมา ระบบก็จะส่งสัญญาณไฟเตือนไปที่กระจกมองข้างด้านนั้นๆ แต่ถ้าเราตบไฟเลี้ยวเตรียมที่จะออก ระบบจะมีสัญญาณเสียงเตือนดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บเพื่อให้รู้ว่าอย่าเพิ่งขับออกไป
ตัวนี้ตัวใหม่มีตัวเก่าไม่มีนะครับอ่าต่อไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านในบ้างละกันนะฮะอ่าอีกนิดนึงก่อนจะไปด้านในนะครับในส่วนของล้อเป็นล้อขอบสิบห้าเหมือนกันนะครับเป็นล้ออัลลอยลายเดียวกันเลยแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือสีที่มันแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นตัวใหม่นะครับมันจะเป็นสีเทาดำแหละแต่ว่าตัวนี้มันจะสว่างกว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็นสีเข้มกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ให้ดูนะครับผมอ่ะพอเข้ามาด้านในอ่ะครับมันก็จะเป็นอ่าอารมณ์เหมือนเดิมนะครับอารมณ์เหมือนเดิมเลยแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือจะเป็นในส่วนของเบาะนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นตัว SL ก็จะเป็นเบาะหนังอ่าเหมือนกันเลยตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือในส่วนของอ่าการดีไซน์นะครับถ้าเป็นตัวนั้นน่ะมันจะเป็นดีไซน์อ่าเป็นกึ่งผ้านะฮะแต่จะเป็นหนังซะมากกว่าแต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็นหนังด้านหน้าแล้วก็เป็นผ้าด้านหลังนะครับเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะครับสามารถ memory ตำแหน่งท่านั่งได้สองตำแหน่งนะครับที่เบาะอีกสองตำแหน่งที่กุญแจนะครับรวมเป็นสี่ตำแหน่งเลยนะครับตัวนี้เหมือนกันแตกต่างกันแค่การดีไซน์เบาะแค่นั้นเองนะครับอ่าขยับเข้าไปด้านในครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับถ้าเป็นตัว SL จะเป็นหนังนะครับแต่ถ้าเป็นตัว S ตัวใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสี ดำ Piano Black นะครับ ก็อารมณ์สวยกันคนละแบบนะครับ ตัวนั้นก็จะออกแนวเรียบหรู ตัวนี้ก็จะออกแบบโฉบเฉี่ยวนิดนึง จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือหน้าจอ Active Driving Display นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะมีจอให้แล้วตั้งแต่รุ่น SL นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย มันจะหายไป มันจะเป็นโล้นๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม อันดับแรกเลยครับผม ไฟสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะเป็นในส่วนของไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นระบบความปลอดภัย คือตัวที่ช่วยเตือนกันชนด้านหน้า และหยุดรถอัตโนมัติ คือเบรกเองให้นะครับ ระบบต่อไปก็จะเป็นระบบ อาร์ ซี ที เอ เตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ จุดต่อไปก็จะเป็นระบบ Blind Spot นะครับ ที่ตัวใหม่มีมาให้ตั้งแต่ตัวรองท็อปนะครับ ตัวเก่าไม่มีนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นในหน้าจอ Active Driving Display ที่ตัวเก่ามีแต่ตัวใหม่หายไปนะครับผมอ่ะเบ็ดเสร็จแล้วก็จะมีประมาณนี้ครับผมอ่าแล้วที่สำคัญเลยมันก็จะมีตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของราคานะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของรุ่น SL ถ้าถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ก็คือรุ่น S นั่นเองรองท็อปเหมือนกันนะฮะ พูดไปพูดมาเดี๋ยวงงนะฮะ ตัวนี้ก็จะขยับราคาขึ้นมาเป็น หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมเพิ่มมา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วครับว่าเราจะชื่นชอบแบบไหน อย่างลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยก็ชื่นชอบความเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ ลูกค้าหลายๆท่านก็ยังคงชื่นชอบกระจังหน้าที่เป็นแบบตัวเก่าอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เลยว่าชอบใครชอบมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วในส่วนของออปชันเนี่ยที่มันเพิ่มเข้ามา เราก็ต้องดูว่ามันตอบโจทย์ต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันเราหรือเปล่านะครับ บางท่านอาจจะมองว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ออปชันตัวนั้น ก็อาจจะไปเล่นเป็นตัวเก่าก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลย เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้เหมือนกันแต่ออปชันไม่เหมือนกัน และก็ margin ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมก็แน่นอนครับตัวเก่ายังไงก็ต้องมี margin เยอะกว่าตัวใหม่แน่นอนครับผมอ่ะถ้าสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบยังไงก็ทัก inbox สอบถามกันเข้ามา หรือจะคอมเมนต์กันที่ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับ อยากสอบถามอะไร อยากให้ทำคลิปอะไรก็แนะนำมันเข้ามาได้ครับผมอ่าถ้าชื่นชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามให้ผมนิดนึงแล้วกันครับผมอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
เมียคือดวงใจหญิงอื่นทั่วไปกำไรชีวิต ชายไม่เจ้าชู้งูไม่มีพิษ เสือไม่มีลายตายเสียดีกว่า